สวัสดีเด็กทุกคนครับ กลับมาพบกับมาสเตอร์บีกันอีกแล้วนะครับ ในวิชา Multiple Intelligence นะครับ หรือพหุปัญญาเก้าด้านนั่นเองนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ของมิติสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประดิษฐ์ต้นคริสต์มาสจากกระดาษกันนะครับ ระหว่างที่มาสเตอร์จะไปเตรียมอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวมีเพลงสนุกๆให้เด็กได้ฟังด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโฮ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 
Hello, reindeer. Hello, snowman. Hello, Santa. Happy holidays. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Merry Christmas, everyone. Let's sing it once again. Hello, reindeer. Hello, snowman. Hello, Santa. Happy holidays. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Goodbye, reindeer. Goodbye, snowman. Goodbye, Santa. Happy holidays. Happy holidays.
โอเคครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ พื้นฐานเลยนะครับ กระดาษ เอ สี่ นั่นเองนะครับ หรือกระดาษธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้ามีสีสันก็จะดีหน่อยนะครับ ดินสอ ยางลบ กรรไกรนะครับ แล้วก็ไม้บรรทัดนะครับ วิธีการทำเดี๋ยวเราไปดูกันเลย วิธีการทำนะครับ อย่างแรกเลยกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะครับ เราพับครึ่ง แบบนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้วาดรูป ร่างแบบเป็นรูป ต้นไม้ ต้นคริสต์มาสนั่นเองนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ วิธีการเนี่ยอ่ะอันนี้มาสเตอร์ร่างไว้ให้ก่อนแล้วนะครับ วิธีการง่ายๆเลยเด็กๆเอาไม้บรรทัดนะครับ ขีดเส้นด้านในไว้ก่อนนะ ขีดปื้ดเลยเอาดินสอขีดนะครับ ตืดออกมาให้มันเป็นหนึ่งเส้นก่อนนะครับ แล้วเราค่อยสร้างโครง ด้านล่างนะครับ สร้างโครงเสร็จปุ๊บเราก็ร่างต้นไม้ นะครับ ลักษณะมันจะค่อนข้างจะเฉียงขึ้นไปด้านบนนะครับ เราจะไม่ขนานนะเพราะเราขนานมันจะตั้งไม่ได้นะครับ เราก็จะเฉียงขึ้นมานิดนึง ล่างขึ้นมานะครับ แล้วแต่เด็กๆออกแบบเลยนะครับ จะเป็นเส้นตรงก็ได้ หรือจะเป็นทรงแบบนี้ก็ได้ต้นไม้นะครับ และสุดท้ายข้างบนก็จะเป็นดาวนะครับ เราก็จะวาดเป็นดาวครึ่งเดียวพอนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นด้านในนะครับ เป็นโครงสร้างของต้นไม้นั่นเองนะครับ อยู่ที่เราออกแบบเส้นตรงก็ได้ เส้นโค้งก็ได้ ต่อไปนะครับ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วกรรไกรครับ นำมาตัดกระดาษนั่นเองนะครับ วิธีการตัดเราจะตัดจากด้านนอกก่อน ตัดไปเลยนะครับ ตัดตามรอยที่เราเขียนนะ โค้งมากโค้งน้อยนะครับ ก็ตัดไปเลยนะครับ เวลาตัดระวังด้วยนะครับ ค่อยๆตัดช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ ตัดไปเลยตามรอยเลยฟึบ
All the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells.
ส่วนที่ยากที่สุดนะครับก็คือตรงดาวนั่นเองนะ วิธีการตัดอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ เราจะค่อยๆตัดทีละนิดนะครับ ตัดก่อนชึบ อ่าเราตัดไปนะครับค่อยๆไล่กรรไกร ถ้าตัดยากหรือตัดไม่ได้นะครับ ให้ผู้ปกครองตัดให้จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นส่วนที่เล็กมากเลยนะครับ เราก็ตัดออกไปก่อนเลย ให้มันมีพื้นที่นะครับในการตัดดาวนั่นเอง นะครับ ตัดออกไปเยอะตัดฟึบไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งอีกทีหนึ่ง ชึบ อ่าโอเคแล้วค่อยมาแต่งนะครับ ให้มันตาม นี้พอดีนะค่อยๆตัด ชึบ อ่านะครับ ทีนี้ก็จะเสร็จแล้วเราจะได้มาแล้วต้นไม้ครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเรากางออกมาเป็นไง มันก็มีครึ่งเดียวนะครับต่อไปเวลาตัดนะครับจะตัดส่วนข้างในแล้วนะครับเราจะตัดถึงแค่ เส้นที่เราขีดไว้ตั้งแต่แรกนะครับตัดถึงแค่นี้พอนะครับตัดต้นไม้เวลาตัดก็ตัดไปเลยตามรอยไปเลย แล้วค่อยตัดนะครับ ไม่ต้องให้ ทะลุไปอีกฝั่งนะครับเอาถึงแค่ เส้นที่เราขีดไว้แค่นี้พอนะครับอ่ะแค่นี้นะครับไม่ต้องเข้าลึกมากนะ ตัดตามรอยเลยถึงแค่รอยที่เราขีดไว้นะครับ เวลาตัดค่อยๆตัดนะครับเด็กๆถ้าตัดไม่ได้ให้ผู้ปกครองตัดให้นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราตัดเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เวลาเราคลี่ออกนะครับเห็นไหมครับแต่ทีนี้มันยังตั้งไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้จัดมันนะครับวิธีการจัด นะครับก็คือให้เรานำดินสอหรือหลอดหรืออะไรก็ได้นะครับที่เป็นแท่งสอดเข้าไปนะครับ สอดจากอันนี้ก่อนนะอันที่สองนะครับสอดสลับกันเหมือนเรากำลัง ถัก นะครับสอดไปเรื่อยสลับกันอย่างนี้นะครับ ค่อยๆสอดอ่าสอดสลับกันไว้ อึ๊บ อ่าอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ ค่อยๆกางมันออกนะครับแล้วค่อยๆขยับนะครับ คลี่มันออกแบบนี้นะ คลี่มันออกนะครับดันซ้ายดันขวาหน่อยนะครับให้ มันมี การพับนะครับอ่าพับมันหน่อยนะครับตรงขอบๆนะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ค่อยๆพับทีละด้านทีละด้านนะครับค่อยๆกางมันออกมาแบบนี้ นะค่อยๆพับไปเรื่อย ค่อยๆนะครับ ให้มันอยู่คนละด้านกันนะครับสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะสามารถ กางออกมาได้นั่นเอง อ่านี่มันก็จะเป็นต้นคริสต์มาสแล้ว นะครับจัดมันนิดหน่อย โอเคครับก็เสร็จกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับต้นคริสต์มาสที่เราจะทำจากกระดาษนั่นเองนะครับเห็นไหมครับมาสเตอร์ทำไว้หลายแบบเลยนะครับเด็กๆดูแล้วลองไปทำดูนะครับ นอกจากจะตั้งโต๊ะแล้วเด็กๆสามารถนำไปแขวนเป็นโมบายได้นะครับแค่เอาเชือกร้อยในช่องว่างนะครับผูกห้อยไว้ตามบ้านก็ได้นะครับตามระเบียงได้ ครับก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับการทำ ต้นคริสต์มาสจากกระดาษนั่นเองนะครับหวังว่าเด็กๆจะลองไปตกแต่งที่บ้านดูนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆด้วยเจลล้างมือนะครับ เว้นระยะห่างจากคนรอบข้างเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โฮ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 เดี๋ยวไปแจกของขวัญต่อ